คอมเมนต์แฟนเวียดนามก่อนปะทะกับเกาหลีใต้วันนี้บ่าย3โมงนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวนะครับเป็นคู่หยุดเอเชียเลยแหละเอาจริงๆเพราะว่าในวันนี้คู่อื่นที่เจอกันเนี่ยก็อาจจะไม่สูสีสักเท่าไหร่นะครับแต่เวียดนามกับเกาหลีเนี่ยโอ๊กมองว่าเป็นมวยถูกคู่ครับวันนี้ฟัดกันผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาดูกันครับรวมถึงแฟนเวียดนามคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก่อนเกมวันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับเรามาพูดถึงทีมชาติเกาหลีกันก่อนนะครับโดยทีมชาติเกาหลีครับโดยทัวร์นาเมนต์นี้นะครับพวกเขาหวังที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับโดยโค้ชเฮอร์นันเดสกอนซาเลสเนี่ยเขาก็บอกว่าเป้าหมายของพวกเขาในครั้งนี้นะครับคือการได้เล่นรอบรองชนะเลิศของเอเชียซึ่งแน่นอนครับว่าก่อนหน้านี้นะครับทีมชาติเกาหลีเนี่ยก็ทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะครับใน VNL นะครับพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยแต่ก็มีได้เซตมาเหมือนกันนะถามว่าเกาหลีเนี่ยดีขึ้นไหมก็ต้องยอมรับว่าดีขึ้นจากปี 2022 แต่ถ้าจะให้ดีเท่ายุคกัปตันคิมเนี่ยโอ๊กว่าก็ยังห่างไกลพอสมควรนะครับซึ่งถ้ามาเจอกับเวียดนามตอนนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆว่าเวียดนามเนี่ยเป็นชาติที่กำลังมาแรงเลยทีเดียวนะครับการมาของ 4T การที่ 4T ทำผลงานได้ดีเนี่ยยกระดับเวียดนามขึ้นมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับต้องยอมรับกันตรงๆเนาะมันจึงทำให้ศึกครั้งนี้ครับมีความสำคัญอย่างมากครับเพราะถ้าว่าเกาหลีแพ้เนี่ยพวกเขาก็จะหล่นจาก top 4 มาเป็น top 5 แห่งเอเชียนะครับแต่ถ้าเวียดนามแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมครับและเมื่อการแข่งขันมันสำคัญขนาดนี้คอมเมนต์จะเดือดขนาดไหนเราไปรับชมรับฟังกันแบบจุใจแบบเต็มอิ่มกันเลยดีกว่าครับไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าเกาหลีเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่เราจะสู้อย่างเต็มที่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันยากเกินไปสำหรับเวียดนามแต่เราจะสู้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเครียดมากสำหรับเกมนี้เวียดนามสู้สู้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ายากมากสำหรับเวียดนามและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวันนี้เป็นเกมที่ดุเดือดมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าแล้วไทยล่ะไทยก็เจอออสเตรเลีย6โมงเย็นนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกคุณคิดว่าอย่างไรคิดว่าเวียดนามเนี่ยจะมีโอกาสที่จะชนะเกาหลีใต้หรือไม่แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับบอกว่าเกาหลีใต้เนี่ยเทียบกันแล้วทีมชาติไทยเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเพราะฉะนั้นพวกเขาก็พอมีโอกาสที่จะได้เซตจากเกาหลีใต้เช่นเดียวกันนะจะเป็นมุมมองที่คล้ายๆกับที่เขาเจอฝรั่งเศสเนาะที่เขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยเหนือกว่าฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นเขาก็มีโอกาสที่จะสู้กับฝรั่งเศสได้แต่โอ๊กมองว่าในการเจอเกาหลีใต้ครั้งนี้เขาน่าจะได้เซตในความคิดโอ๊กนะเพราะว่าเป็นทีมในระดับเอเชียเหมือนกันไม่ได้เจอบล็อกหนาไม่ได้เจอบล็อกที่ใหญ่แบบที่เวียดนามไม่เคยเจอแบบเจอกับฝรั่งเศสแบบนี้เวียดนามเขาเจอบล็อกใหญ่เขาไม่เคยเจอบล็อกแบบนี้ครับแต่พอมาเจอทีมในเอเชียด้วยกันเนี่ยโอ๊กมองว่าเกาหลีใต้ก็ไม่ได้สูงใหญ่ขนาดฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าเวียดนามเนี่ยน่าจะสู้เกาหลีใต้ได้สนุกเลยนะครับในเกมวันนี้เนาะแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกาหลีใต้อันดับ 35 ส่วนทางด้านเวียดนามเนี่ยอันดับ 48 ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกาหลีก็ยังคงแข็งแกร่งในเอเชีย และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามพร้อมจะลุยกับเกาหลีเต็มที่ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าหลังจากการแข่งขันครั้งนี้เวียดนามจะกลายเป็นพี่สาวใหญ่ของเอเชีย เอาอย่างนั้นเลยเหรอ คือถ้าพี่สาวใหญ่ของเอเชียเนี่ยชนะเกาหลีไม่พอนะ ต้องชนะทีมชาติไทย <laughs> ชนะญี่ปุ่นชนะจีนเลยนะ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะครับ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้นำทัพชิงแชมป์โลกได้เลยโอ้โหเขามาตอบคอมเมนต์นะครับว่าเป็นพี่สาวใหญ่ของเอเชียเนาะก็เลยมีคอมเมนต์มาตอบว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะก็นำทัพไปชิงแชมป์โลกได้เลย แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศจีนดีที่สุดใช้ U21 มาเข้าแข่งขันในเกมครั้งนี้ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามดีต่อเนื่อง top 3 top 4 อย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่คือการเผชิญหน้าที่แท้จริงและเราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า 3-0 เกาหลีใต้ชนะอ้าว <laughs> ยังไงวะนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าหวังว่าเวียดนามจะชนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอยากกินเกาหลีใต้จริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอยากให้เวียดนามเนี่ยใจเย็นๆมั่นใจจะสามารถเอาชนะเกาหลีได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกเวียดนามยังชนะเกาหลีเข้าสู่4อันดับแรกให้ได้ในปีนี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกเกาหลี4เวียดนาม1เดี๋ยวไม่ใช่ฟุตบอล <laughs> ยังไงวะนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีขอให้เราสามารถเอาชนะเกาหลีให้ได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ากลยุทธ์ของเกาหลีเนี่ยง่ายนิดเดียวแต่หัวเสาของเกาหลีเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีถ้าเราโจมตีเขาได้เราจับทางเขาได้โอกาสชนะ 50-50 แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกให้ขอให้สาวเวียดนามเนี่ยแสดงความสามารถให้เต็มที่ขอให้การแข่งขันโชคดีและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขอให้วอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามได้รับชัยชนะในนัดแรก แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยยังคงอยู่ต่ำกว่าญี่ปุ่นจีนประเทศไทยและเกาหลีเพราะฉะนั้นเราอย่าหลงผิดแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกเกาหลีจะชนะเวียดนามแต่แน่นอนว่าเวียดนามเนี่ยจะสู้อย่างเต็มที่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกาหลีคือผู้เล่นที่ดีและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขอให้เวียดนามได้รับชัยชนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามแพ้เกาหลีเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกาหลีเนี่ยแพ้เวียดนามเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเจอกันทุกคนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขออวยพรให้เวียดนามเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายให้สำเร็จและคอมเมนต์ต่อไปครับเป็นคนไทยนะครับไปโพสต์นะครับบอกว่าเวียดนามจะชนะ 70% และก็เกาหลีชนะ 30% นะครับแล้วก็มีคนเวียดนามนะครับมาตอบว่าขอบคุณแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราน่าจะแพ้ 3-0 แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยเป็นทีมที่ดีแต่ว่าเกาหลีน่าจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าเราแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าครั้งนี้ได้สัมผัสกับเกาหลีจริงๆไม่ใช่ซูวอนน้อยอีกต่อไปก็เหมือนเขาจะเจอกับทีมระดับมหาลัยของเกาหลีเนาะใน VTV ครับของเขานะครับก็ครั้งนี้เจอทีมชาติเกาหลีจริงๆแล้วเดี๋ยวก็รู้ครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขอให้ชนะทีมชาติเวียดนามคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าตารางแข่งกี่โมงอ่ะก็บอกให้นะครับแข่งบ่าย3นะเวียดนามก็บ่าย3เท่ากันนะครับเวลาเดียวกับบ้านเราเนาะเวลาก็เท่ากันเลยประเทศไทยกับเวียดนามเนาะ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเจอกันพรุ่งนี้คอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าสาวเวียดนามจงเล่นให้ดีที่สุดและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยากแต่แน่นอนเกมนี้เราต้องสู้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกาหลีเนี่ยไม่แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะฉะนั้นเวียดนามมีโอกาสที่จะชนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพร้อมที่จะเจอมันนานแล้วเกาหลีถ้าเราแพ้ก็ไม่เสียใจและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า 3-0 สำหรับเวียดนามเกาหลีไม่สามารถที่จะตีไข่แตกเราได้ประมาณนั้นนะครับโอ้โหก็ แหม ก็แอบจะโหดร้ายไปนะ 3-0 นะว่าเกาหลียังไงก็น่าจะมีโอกาสมากกว่าเวียดนามละใช้คำนี้ก็ดีกว่านะครับ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนชาวเวียดนามนะพี่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าก็มีทั้งคิดว่าจะชนะเกาหลีแล้วก็มีทั้งที่รู้สึกว่าเกาหลีเนี่ยน่าจะเหนือกว่าก็มีทั้งคุยโอไปเลยก็มีทั้งถ่อมตนไปเลยก็แน่นอนครับเพราะว่าก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะก็หลายๆคนหลายความคิดเห็นก็ว่ากันไปแต่โอ๊คมองว่าเกาหลีน่าจะได้เปรียบแล้วก็มีโอกาสชนะมากกว่าเวียดนามอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเวียดนามเนี่ยโอ๊คก็มองว่าเวียดนามก็น่าจะได้เซตเกาหลีนะไม่ใช่ว่าแบบจะไล่ทางสู้ 3-0 อะไรแบบนี้ไม่น่าใช่โอ๊คว่าเวียดนามเนี่ยน่าจะได้เซตหนึ่งเกาหลีน่าจะชนะ 3-1 โอ๊คว่าน่าจะประมาณนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับทีมชาติเกาหลีนะแต่อย่างว่าครับเวียดนามก็ประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวต้องดูครับว่า 4T เนี่ยจะองลงไหมคือถ้า 4T เล่นดีทุกอย่างก็จบแต่ถ้า 4T เล่นไม่ออกเดี๋ยวผมมองว่าก็น่าจะเสร็จทางด้านของทีมชาติเกาหลีน่าจะเฉือนเอาชนะทางด้านของเวียดนามไปได้อย่างสนุกใช้คำว่าสู้กันอย่างสนุกแล้วกันนะครับเวียดนามกับเกาหลีเนาะแล้วเมื่อไรครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาพบกันครับประมาณบ่าย 2:30 บ่าย 2:45 เนี่ยเรามาเข้ารายการพูดคุยกันก่อนครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเกาหลีเวียดนามอะไรแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะบรรยายสดกันไปนะครับแล้วก็เดี๋ยว6 โมงบรรยายสดอย่างแน่นอนครับทีมชาติไทยกับออสเตรเลียวันนี้จัดกันไปแบบยาวๆครับเจอกันให้เบื่อไปเลยนะวันนี้นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ